สามสิบเจ็ด พระโสมาเถรี ภิกษุณีผู้มีปัญญาเกินสองนิ้ว ชาติสุดท้าย นางเกิดเป็นบุตรสาวปุโรหิตของพระเจ้าพิมพิสาร มีชื่อโสมา ครั้นรู้ความแล้ว มีศรัทธาประกาศตนเป็นอุบาสิกา ในคราวที่พระพุทธเจ้าเสด็จเข้าไปในพระราชนิเวศ ของพระเจ้าพิมพิสาร เวลาต่อมานางเกิดความสังเวช ออกบวชในหมู่ภิกษุณี เตรียมความพร้อมต่างๆ เพื่อเจริญสมณธรรมแล้ว เจริญวิปัสสนาไม่นาน ท่านก็ได้บรรลุอรหัตพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย พระโสมาเถรีนั้น ครั้นบรรลุอรหัตแล้ว ได้อาศัยอยู่ในกรุงสาวัตถีด้วยวิมุตติสุข วันหนึ่ง เข้าสู่ป่าอันธวันเพื่อต้องการพักผ่อนกลางวัน นั่งอยู่ที่โคนต้นไม้แห่งหนึ่ง ครั้งนั้น มารประสงค์จะตัดพระเถรีนั้นออกจากวิเวก จึงหายตัวเข้าไปยืนอยู่ในอากาศ กล่าวคาถานี้ว่า ฐานะคือพระอรหันต์ อันฤาษีทั้งหลายพึงบรรลุ อันบุคคลเหล่าอื่นได้สำเร็จได้ยาก ท่านเป็นหญิงมีปัญญาเพียงสองนิ้ว ไม่สามารถจะบรรลุฐานะนั้นได้ พระเถรีฟังแล้ว ต้องการกำราบมาร จึงกล่าวสองคาถาว่า จิตเมื่อตั้งมั่นดี เมื่อญาณเป็นไปอยู่ เมื่อเห็นแจ้งธรรมโดยชอบ ความเป็นหญิงจะทำอะไรเราได้ เรากำจัดความเพลิดเพลินในกามทั้งปวงได้แล้ว ทำลายกองแห่งความมืดได้แล้ว มารผู้มีบาป ท่านจงรู้อย่างนี้ ท่านถูกเรากำจัดแล้ว พระเถรีนี้เริ่มบำเพ็ญบารมีในสมัยพระพุทธเจ้าสิขี โดยถวายดอกบัวเจ็ดดอก คาถานั้นมีอธิบายว่า ผู้มีปัญญาทั้งหลาย มีพระพุทธเจ้าเป็นต้นได้ชื่อว่าฤาษี เพราะแสวงหาคุณธรรมทั้งหลาย มีศีลขันธ์เป็นต้น บรรลุพระอรหันต์ได้ง่าย คนไม่ใช่ฤาษีบรรลุพระอรหันต์ได้ยาก มารระบุว่า โดยเฉพาะผู้หญิง เพราะมีปัญญาแค่สองนิ้ว คือปัญญาสาม ปัญญาน้อย ให้ดูเด็กหญิงอายุเจ็ดแปดขวบ หุงข้าวก็ไม่รู้ว่าสุกหรือยัง ต้องเอาทัพพีตักขึ้นมาแล้ว แล้วใช้นิ้วสองนิ้วบี้ดู จึงจะรู้ได้ แต่พระเถรีไม่ได้เห็นด้วยกับมาร จึงกล่าวโต้ว่า การบรรลุอรหัตมรรคนั้นมิได้เกิดเฉพาะกับผู้ชาย เพราะตัวท่านเองก็ยังไม่สามารถคว้าอรหัตมรรคได้เลย ความเป็นหญิงหรือชายไม่มีผลอะไร